เดี๋ยวเรามาดูเรื่องที่ยูเครนกันบ้างครับ ซึ่งหลังจากที่เขื่อนคาคอฟกาในยูเครนถูกโจมตีจนเขื่อนแตก แล้วก็ทำให้ปริมาณน้ำจำนวนมหาศาลไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน ตอนนี้ทางการยูเครนก็มีความกังวลนะครับว่าจะก่อให้เกิดวิกฤตด้านมนุษยธรรม เพราะว่ามีประชาชนมากกว่า 100,000 คนที่ตอนนี้ไม่มีน้ำประปาดื่ม แล้วก็มีอีกกว่า 16,000 คนที่ไร้ที่อยู่อาศัยครับ ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนได้แสดงความกังวลว่าการทำลายเขื่อนในเมืองโนวาคาคอฟกาในภูมิภาคเคอร์ซอน ซึ่งเป็นหนึ่งในอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดของยูเครน ส่งผลให้ประชาชนหลายแสนคนไม่มีน้ำดื่มบริโภคในขณะนี้ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดวิกฤตด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่ นอกจากนี้เขายังบอกด้วยว่าการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ประสบภัยใกล้เขื่อน ซึ่งตอนนี้นะครับก็อยู่ในพื้นที่ยึดครองของรัสเซียก็ไม่สามารถทำได้ และก็เรียกร้องให้องค์กรระหว่างประเทศให้ความช่วยเหลือ โดยเขาบอกว่าสิ่งสำคัญอันดับแรกตอนนี้ก็คือการอพยพประชาชน แล้วก็เร่งจัดหาน้ำดื่มโดยด่วน แล้วก็ต้องเตรียมแผนระยะยาวสำหรับชุมชน ที่ต้องพึ่งพาน้ำจากอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนด้วย
ด้านกระทรวงเกษตรกรรมยูเครนก็มีการประเมินนะคะคุณผู้ชมว่าการทำลายเขื่อนที่เป็นส่วนหนึ่งของโรงไฟฟ้าพลังน้ำเนี่ยนะคะอาจจะส่งผลให้พื้นที่อย่างน้อย 1.2 ล้านเอเคอร์ในภาคใต้ของยูเครนเนี่ยค่ะกลายเป็นทะเลทรายในปีหน้านะคะโดยน้ำจากเขื่อนเนี่ยจะไม่สามารถเข้าสู่คลองชลประทาน 31 แห่งในภูมิภาคนีโปรเคอร์ซอนแล้วก็ซาปอริเซียได้นะคะ
ครับแล้วข้อมูลจากกระทรวงกลาโหมอังกฤษก็ระบุนะครับว่าโครงสร้างของเขื่อนก็มีแนวโน้มที่จะเสียหายหนักขึ้นในช่วง 2-3 วันข้างหน้า ซึ่งก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมหนักขึ้นอีก ขณะที่ทางการยูเครนและก็รัสเซียนะครับต่างกล่าวโทษว่าอีกฝ่ายเป็นคนที่โจมตีทำลายเขื่อน และก็ประธานาธิบดีเซเลนสกี้บอกนะครับว่าการพังทลายของเขื่อนโนวาคาคอฟกาก็เป็นการทำลายล้างด้านสิ่งแวดล้อมครั้งใหญ่แต่ว่าการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานนะครับก็ไม่อาจที่จะหยุดยั้งแผนการของยูเครนที่จะเดินหน้ายึดคืนดินแดนจากการยึดครองของกองทัพรัสเซียต่อไปได้ ส่วนมาร์ติน กริฟฟิธเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านมนุษยธรรมและก็ความช่วยเหลือฉุกเฉินของสหประชาชาติก็กล่าวในการประชุมฉุกเฉินเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าการทำลายเขื่อนโรงไฟฟ้าพลังน้ำก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนครั้งรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่การเริ่มรุกรานยูเครนของรัสเซียนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วและถ้าหากว่าพูดกันตามกฎหมายด้านมนุษยธรรมระหว่างประเทศการโจมตีเขื่อนเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายระหว่างประเทศนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่จะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนจำนวนมากซึ่งคุณกริฟฟิธก็แสดงความกังวลถึงความเสี่ยงนะครับว่า
ค่ะ
มวลน้ำที่ไหลลงมามากมายขนาดนี้ อาจจะทำให้ทุ่นระเบิดที่ตอนนี้กระจัดกระจายอยู่ทั่วยูเครน
ค่ะ
อาจจะถูกพัดไปที่อื่น แล้วก็จะทำให้การตรวจค้นทุ่นระเบิดเหล่านี้ในอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากยิ่งขึ้นครับ
การทำลายเขื่อนเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่รุนแรงเหมือนกับเป็นการยกระดับนะคะเรื่องของการโจมตีการทำสงครามในยูเครนเลยทีเดียวปีที่แล้วเนี่ยทำลายเรื่องโรงไฟฟ้า
ครับ
ปีนี้ทำลายเขื่อนเนี่ยนะคะผลกระทบเนี่ยก็จะกระทบกับประชาชนเนี่ยแหละค่ะก็เป็นวิกฤตที่น่ากังวลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของมนุษยธรรมนะคะ